Hi สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Kulnatda เลิศจรรยานิมิตนะคะ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับสองเลขที่ ห้า ค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับวิธีการประหยัดไฟฟ้าภายในบ้าน ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ วิธีแรกเนี่ยคือวิธีที่ง่ายๆนะคะ ก็คือการปิดไฟทุกครั้งหลังการใช้งาน และเลือกใช้หลอด แอล อี ดี แทนหลอดไส้นะคะ เพื่อเป็นการประหยัดพลังงาน วิธีที่สองนะคะก็คือการเปิดแอร์และปรับอุณหภูมิให้อยู่ที่ ยี่สิบหก องศา ร่วมกับการเปิดพัดลมนะคะ เพื่อเป็นการกระจายอากาศภายในห้องนะคะทำให้คอมพิวเตอร์เนี่ยทำงานน้อยลงและทำให้อากาศเย็นขึ้น เป็นการประหยัดไฟด้วยค่ะ วิธีที่สามเนี่ยก็คือการไม่เปิดตู้เย็นบ่อยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ตู้เย็นเนี่ยทำงานหนักมากยิ่งขึ้น ที่สำคัญอย่าลืมเลือกใช้ฉลากเบอร์ ห้า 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 บ๊ายบาย เป็นยังไงกันบ้างคะหลังจากที่ได้รับชมวิธีการประหยัดไฟฟ้าภายในบ้าน หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดภาวะโลกร้อนด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมมาเป็นครอบครัวประหยัดไฟฟ้าลดโลกร้อนกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย